วันนี้ผมก็พาทุกๆคนมากินยำมาม่านะครับผม แต่ถ้าใครอยากดูทำตามผมได้เลยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe สวัสดีครับผม อยู่กับผมต้นพากิน Channel ทุกคน วันนี้ผมก็จะพาทุกๆคนมากินมาม่า เอ้า <laughs> พริกมันมาจากไหน ผมไม่ได้ใส่ โอ้ย ผมสงสัยผมจะเสกมาแน่เลยทุกคน โอ้ย ช้อนก็เสกมา อะไรก็เสกมาทุกคน วันนี้ผมก็พาทุกๆคนมากินยำมาม่านะครับผม แต่ถ้าใครอยากดูทำตามผมได้เลยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แต่ถ้าทุกคนอยากดูต่อไปนี้ ทุกคนกดติดตามตรงนี้ได้เลยนะครับผม กดติดตามเยอะๆมา แล้วผมก็จะทำคลิปทุกคลิปลง ลง ลงนะครับ แล้วก็อยู่กับป่า ป่าธรรมชาติแบบนี้ แต่ถ้าใครชอบนะ กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ อย่างนั้นเราต้องมากินกันแล้ว อย่างนั้นทำกดไลค์กระทืบไลค์ให้ผมด้วยนะครับ อย่างนั้นกินเลย ใช้ช้อนคงน่าจะไม่อร่อยนะทุกคน ผมขอใช้มือเลยละกัน ยั่วๆแบบนี้เลยนะครับผม เฮ้ย เผ็ด พริก โอ้ย เผ็ด โอ้ เผ็ดมาก ใช้มือแบบเจ๊ะๆ เป็นไรวะ หัวเราะอยู่คนเดียว กินพริกไปเม็ดนึง สุดยอดเลย โคตรเผ็ดเลย แล้วใครเอาพริกมาใส่วะ โอ้โห ไอคนนี้มันเลยว่ะทุกคน มาใส่ของผมเนี่ย โอ้ พริกใส่ซะเยอะเลย แทนที่จะใส่น้อยๆ ใส่น้อยๆ นะ เออ นั่นแหละ มาใส่ซะเยอะเลย อยากจะร้องไห้ แบบนี้เลย โอ้ย ปึ๊บ นะ แบบ ไม่มีผักเลย อื้อหือ กินโคตรเร็วเลย หิวมาจากไหนวะ พูดเองตอบเอง อื้อหือ ซืด ซืดบ่อยเหลือเกิน อื้อหือ ใช้มือแบบนี้ก็อร่อยนะทุกคน อื้อหือ อาจจะไม่หมดนะครับผม อาจจะเหลือเศษน้อย เศษเล็ก เศษใหญ่ เศษกระติ้วเดียวนะครับผม แต่ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กระทืบไลค์นั่นเองนะครับผม กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดติดตาม เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ แต่ถ้าชอบกระทืบไลค์ให้ผมด้วย งั้นขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บายบาย